มาต่อ อี พี สิบนะทุกคน โอ้ยเมื่อเมื่อกี้เหมือนเห็นช้างแมมมอสเลย ใช่ มันคือช้างแมมมอส เพื่อนเราฆ่าช้างแมมมอสอยู่หรอ โอ้โห แล้วมันจะมาหาเราไหมเนี่ย โอ้โห อยากลองไปตีว่ะ ขอตีเองแบบสดๆเลยได้ปะ อุ้ย ดีจังเลย ไหว โอเค เรายังไม่ได้ไปหาเหล็กเลยอ่ะ ขอกินอาหารหน่อยได้ไหม มีแต่อาหารนี้ ก็กินไปเลย ไม่ดูจ้า อุ้ย ถึงเรายังไม่หาเหล็กแต่ว่า เราก็หามาให้เรียบร้อยนะ เราจะสร้างเอาไว้เพื่อว่า วาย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  ขอหลบก่อนเถอะ มาสิ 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 จะตายแล้ว จะตาย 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 ขอโทษเพื่อน เราหนีออกมาไม่ทัน เน็ตเรากาก ขอโทษ อย่างนี้เราจะอยู่รอดไหมเนี่ย เพื่อนเรา ถ้าเพื่อนเราตายเราไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ เพราะแค่เราตายนี่ก็ แต่เพื่อนเราคาร์ดเอเลี่ยนแน่นอน เพื่อนเราเลือดเหลืองแล้วค่ะทุกคน
นายต้องดูแลพวกพ้อง
ตัวแดงตายแล้ว
ฉันโกรธนายไม่ลงหรอกนะ
ที่ดาวบ้านเกิดข้าเชื่อว่าสงครามที่ต้องรบกับมารมืดจะไม่สิ้นสุด ทุกฝ่ายรวมเป็นหนึ่ง
เพื่อน เพื่อนหลบก่อนเพื่อน
เมือง
เพื่อนอย่า
เจ้าสู้เพื่อดาวของเจ้าข้าก็สู้เพื่อดาวข้า
ขอบคุณ ขอบคุณ
ทั้งที่จริงแล้วเราควรจับมือกันสู้กับมารมืด
เราหลบก่อนเพื่อน
มันยังไม่จบซะหน่อย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเพื่อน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  เพื่อนจัดการให้หน่อยได้ปะ เพราะเรา
เอาละทุกคนทุกคน
แบบว่า
มาทางนี้
เราสู้กับ
ต้องมีทางยับยั้งไอ้หมอนี่
คนมีปืนไม่ได้โอ้ย
สายไปแล้ว
แต่ไหนๆเพื่อนก็จะตายแล้ว
ซูเปอร์ใช้เรียบร้อย
โอ้ยกระสุนหมดว่ะ
และพลังงานนั้นยิ่งกว่าซูเปอร์แคนนอน
อันนี้ก็หมดอีก
เข้าไปขัดจังหวะมันจะปะทุเหมือนระเบิด
โอ้
ทางเดียวที่จะหยุด คือใช้รหัสที่โปรแกรมเอาไว้นานแล้วเพื่อเหตุฉุกเฉิน
ได้เลยรหัสว่ายังไง
รหัสถูกดูดครึ่งไปเพราะกุญแจ ตายรหัสอีกครึ่งหนึ่งก็เหมือนกับตายไปเพราะแอร์
โอเค เราขอโทษนะเพื่อนที่เรา
ไม่ ที่ติดอยู่ก็แค่อยู่กับกุญแจ
แบบว่าสู้ตัวแดง
ลองเราไว้
แบบว่าเราสู้ตัวแดงไม่ได้อะ
มันเหมือนเป็นชุดเดียวกับในถ้ำที่คุณใช้ซ่อนรวมกันแล้ว เราก็น่าจะได้รหัสผ่าน
แปลว่าเรามีโอกาสใช่ไหม
โอกาสที่
โอเคเพื่อนฆ่าให้เราหมดแล้ว
เพียงพอแล้วแค่จะชี้ทางให้เราไพรเมา ก็ได้
เพื่อนชุบเราก็ดีแค่ไหนแล้ว
แต่ต้องรีบลงมือมีเวลาแค่ก่อนที่จะ
ดีแล้วที่เพื่อนเรามีผ้าพันแผล
ว่าบอยมันมีใครคาดฝันมา เกิดจากอุโมงค์ที่เชื่อมกันเล็กเกินที่แม็กซิมอจะผ่านแต่
กินก่อน
แต่มนุษย์เข้าไปได้
ว้าว
ไดโออากับเอเลนาไปถึงกลาง
สวยเนาะ
ก็ใช้รหัสผ่านสั่งปิดได้
คืนสามสิบสองแล้ว
และปิดประตูก่อนที่ยูนิคอร์นจะเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลก
แต่สเกิร์ชคงจับตารอทุกฝีก้าวไม่ยอมให้เราเข้าไปเอากุญแจได้หรอก
ถ้างั้นเราก็ต้องท้ารบกับมัน ออโตบอทกับแม็กซิมอลจะผนึกกำลังกันบุกแท่นขุดเพื่อหลอกล่อ
เราหาอาหารกินนะคะ
ออกมาสู่สนามรบ
ขณะฉันกับเอเลน่าแอบมุดเข้าไป
ดาบเลเซอร์
เราอยากจะไปได้
ถ้าหากเราจะต้องตายก็ขอสู้ตายอย่างไว้ลาย
ว้าวเท้ากระต่าย ก็เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ
แบบรวมกันเป็นหนึ่ง
ถึงจะไม่ได้ใช้อะไรก็เหอะ เผื่อแบบสตูเราหมดไงเพราะว่า ยังไม่ได้แบบใส่แครอทเข้าไป เราก็จะได้มีอาหารอยู่ด้วย ไฟแคมจะดับค่ะคุณพี่ แต่ดีเรามีแบบว่าไฟฉาย หมายถึงไฟฉายที่เราไว้คราฟที่เราคราฟไปอะ
ขาวตรงจะให้พวกมันเป็นคนใช้ต่อไป
ตายแล้ว นี่แหละเหตุผลของคนที่ไม่แบบ ไม่ค่อยเติมไฟไง
ออโต้บอท
อันนี้เราโทษทั้งเพื่อนโทษทั้งเราเนี่ยแหละ โอ้ย เราโมโหโว้ย
เรนอมซีโททั้งหมดเต็ม
เราว่าเราไม่รอดแล้วแหละ เมื่อไหร่จะเช้า โอเคค่ะ
แต่ว่าสเก็ตนิ่งนะ มีข้อกุญแจ
ถึงแล้ว น่าจะลงไปถึงด้านล่างของแท่นควบคุมทรานสปอร์ตเอากุญแจแล้วรีบหนีออกมา
โอ้ ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วนายจะไปไหน
เราอยู่หรือเปล่าไว้
นายคนเดียวน่าจะไม่ไหวหรอกเรื่องไหนฉันชื่อมิราชลืมเหรอ
เพื่อนเราออกเลยนะจ๊ะ อยากจะบอกว่า แล้วดูดิ พอไฟแคมป์หมดเพื่อนก็ออกเลย โอเค โอเคทุกคน เราอยากจะบอกว่า ให้แบบเติมไฟด้วยนะ ไม่ใช่ว่าทำเหมือนเรานะทุกคน เพราะว่าเพื่อน